อ้าวคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว วันนี้นะครับทุกคนเราจะทำการพาไปดูนะครับสตูใหม่ของ DEEN VLOG นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในสตู DEEN VLOG ณตอนนี้นะครับทุกคนแต่ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงทุกคนมาเข้ามาครับนี่ก็จะเป็นบ้านแบบธรรมดานะครับเราเราไม่ได้ว่ามีงบอะไรเยอะนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งคุณถอยก่อนคุณถอยก่อนผมเปิดผิดด้าน เชิญครับ เชิญครับโซนตรงนี้นะครับทุกคนเสียงจะก้องหน่อยนะเราเพิ่งย้ายมานะครับทุกคนเข้ามาครั้งแรกทางซ้ายมือนะครับทุกคนก็จะเป็น ที่เก็บรองเท้านะทุกคนแล้วก็จะมีรองเท้าของแต่ละคนของเพื่อนๆของอะไรต่างๆก็จะมีรองเท้านี่เอาไว้ใส่ในบ้านนะทุกคนดูนี่เห็นป่ะเห็นป่ะแล้วก็เราก็จะเห็นนี่มีหมวก DEEN VLOG อยู่แล้วก็นี่ดูมังคุด ผมกลัวมดจะขึ้นก็เลยตั้งตรงนี้นะทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นพวก พื้นที่ออฟฟิศนะครับทุกคนเราอยากจะทำเป็นออฟฟิศก็คืออาจจะมีพวกโต๊ะพวกอะไรต่างๆที่ให้แบบเพื่อนๆนั่งใช่ไหมทุกคนแบบนั่งตัดต่อมีจอคอมจออะไรต่างๆตรงนี้แล้วก็จริงๆที่ผมอยากได้จริงๆผมอยากจะมีพวก bar island นะทุกคนเอาไว้ถ่ายคลิปทำอาหารนะเนี่ยเรามีองค์มีแอร์เรียบร้อยแต่ว่ายังยังไม่ได้ย้ายเข้ามานะครับทุกคนโซนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโซนที่จริงๆมันจะเป็นห้องครัวนะถ้าเราทำจริงๆก็จะต้องบิ้วพวกเคาน์ตรงเคาน์เตอร์นี่มีตู้เย็นของของเพื่อนๆได้กินนี่มีนงมีน้ำมีของเอ้าเฮ้ยคุณมาตอนไหน เดี๋ยวคุณมาตอนไหน คุณมาตอน นี่เพื่อนผมนี่เพื่อนผมนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถทำคลิปเอา outdoor ได้ผมเคยมาทำคลิปทดลองแล้วคลิปหนึ่งตรงนี้ก็เป็นคลิปที่ดีนะครับทุกคนทุกคนครับพอตรงนี้นะเราขึ้นมานะก็จะเป็นโซนบันไดนะทุกคนมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะมีอยู่ประมาณสิบกว่าขั้นขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับทุกคนแล้วก็เป็น นะฮะนี่ดากำลังล้างจานอยู่นะฮะก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องสตูดิโอนะฮะทุกคนนี่จะเป็นห้องนอนนะฮะห้องนอนก็ไม่มีอะไรผมไม่ให้ดูดีกว่านี่ห้องนอนผมก็มีตู้อะไรต่างๆแล้วก็ห้องทำงานจริงๆตอนนี้นะฮะทุกคนออฟฟิศยังไม่ได้ย้ายไปข้างล่างนะเราก็จะมาดู ในโซนของสตูดิโอของ DEEN VLOG ที่แรกนะฮะทุกคน นะเขากำลังทำงานอยู่ตอนนี้เขากำลัง ตัดต่อแล้วก็ประชุมนะฮะทุกคน
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้ม
นี่ก็จะเป็นโซน <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่ทำงานอ่ะ
อ่าไตรมาสนี้นะเราว่า
ไตรมาสนี่อะไร ไอ้พวกนี้ทุกคนพอเข้ามานะฮะ ดูใส่นี่ดูเถียงเรื่องซอสด้วยนะเฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ถ่าย แทงเลยเข้ามานี่ก็จะเป็น stand นะฮะที่สำหรับทำฉากนะฮะทุกคนก็จะเป็นสีอย่างนี้โอ้หอมมากเลยนะ ขอขอชิมได้ไหมขอชิมสักอันนึงชิวๆไงดาป้อนนี่หน่อยดาป้อนเหรอดาโลดาใจร้ายจัง ตรงนี้ก็จะเป็นพวก prop ต่างๆนะฮะเราก็จะมีพวกนี่เห็นไหมนาฬิกาที่ผมขายแล้วก็มีอุปกรณ์กล้องแล้วก็พวกกล้องที่แช่กล้องนะฮะทุกคนซึ่งผมใช้ไม่ได้เพราะว่ากุญแจผมทำหายนะกล้องก็ตั้งตั้งข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นกระดานตารางการโพสต์งานนะนี่คือเราเราเพิ่งลบไปนะแล้วก็นี่เป็นกระดานประชุมสามารถเลื่อนได้มีชุดทรงชุดสูทด้านหลังเอาไว้ไลฟ์สดแต่ว่าจริงๆเราก็อยากได้พวก
ของประกอบออฟฟิศทั่ว
ใช่ของพี่ทั่วไปถ้าสมมุติว่าจะมีแบบว่านะฮะบริษัทเก้าอี้พวกเก้าอี้โซฟาเก้าอี้แบบเพื่อสุขภาพนั่งแก้ออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยใช่ไหมสามารถเข้าได้นะครับเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าต่างๆก็สามารถสปอนเซอร์ได้นะครับทุกคนทีวงทีวีผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะฮะทุกคนว่าสตูดิโอของ DEEN VLOG มันจะเป็นในแนวไหนเพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมย้ายมาแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมลงทุนอย่างนี้หวังว่ามันจะได้ผลนะครับทุกคนแล้วก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในวิดีโอที่เราทำนะฮะจริงๆจริงไอ้นี่คือการแสดงนะทุกคนจริงๆเราทำงานกันหนักมากนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุขในการดูวิดีโอของเรานะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับผมกินเนื้อก่อนคุณตากล้องคุณอยู่นั่นแหละ ตากล้อง